การเลือกตั้งที่มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์น้อยที่สุด ภายหลังเหตุการณ์รัฐประหารในปี 2490 รัฐบาลของนายควงอภัยวงศ์ได้จัดการเลือกตั้งในวันที่ 29 มกราคม 2491 ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์ได้คะแนนเสียงมาอันดับที่ 1 นายควงอภัยวงศ์ได้กลับมาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอีกครั้ง แต่การเลือกตั้งครั้งนี้นับได้ว่ามีผู้ออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งน้อยที่สุด โดยคิดเป็นร้อยละ 26 เท่านั้น สาเหตุมาจากหลายพื้นที่ในภาคใต้ได้ทำการคว่ำบาตรการเลือกตั้งครั้งนี้ เพราะไม่พอใจการทำงานของรัฐบาลที่ผ่านมา อีกทั้งยังได้มีการแพร่ข่าวลือไปทั่ว โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพมหานครว่าจะมีการขว้างปาระเบิดใส่คูหาเลือกตั้ง เนื่องจากมีกลุ่มคนต้องการให้การเลือกตั้งครั้งนี้ขาดความชอบธรรม จนต่อมาในวันที่ 6 เมษายนปีเดียวกัน คณะรัฐประหารเดิมเมื่อปี 2490 ได้ทำการรัฐประหารล้มรัฐบาลอีกครั้งหนึ่ง